ไปทำอะไรมาเหรอคะ
อะไรนะครับ
ไปทำอะไรมาเหรอคะ
อุ้ย แฟนคุณไปนู่นแล้วฮะ
พี่หาแซวกูยับเลยยือ
ดีมาก ทำตัวน่ารัก เอาง่ายๆนะ
ไอวิลลี่กอดเจ้บ่อยด้วย
ทำตัวน่ารักเหมือนไอโบบ้านเราเลยอะ
เออวิลลี่อะ ไอโบคืออะไรอะ
หมา เวลาสั่งอะไรมันก็ทำอ่ะ <laughs> เฮ้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่น
จะไปหรือยัง
ก็จะไปแล้วแหละ แต่ว่า อยู่ให้หายคิดถึงก่อน แล้วเพื่อนเลิฟคนนี้กอดได้ไหมอ่ะ
ให้มันมีระยะ ระหว่างเธอและฉัน
เราไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นหรอก
เข้าใจความหมายของเพลงไหมเนี่ย
เข้าใจ
อืม
แล้วคือความหมายคืออะไรอ่ะ
498
แล้วได้บอกเข้าใจไง
เอ้ยไม่ใช่ 398 กับ 400 พูดผิด
<laughs> พูดไปงั้นแหละ แล้วความหมายคืออะไรอ่ะ
ไอ้ปัดไปเลยเลขกลมๆ
ความหมายก็ตามเพลงไงให้มันมีระยะระหว่างเธอและฉัน
400 จบ
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากให้มีระยะทางอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่ว่าล่ากลัวใจตัวเองเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก
กลัวทำไม กลัวว่าวันหนึ่งจะมานั่งอ้อนเขาเหรอ
เพราะว่าวันหนึ่งจะเสียใจอะดิ
มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความเสียใจอยู่แล้ว ไม่เห็นเหรอตื่นมาก็ร้องละ ตอนเกิดมาเราก็ร้องแล้วอ่ะ ถูกปะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วนั่งยิ้มแล้วหัวเราะหรอก แต่อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้แล้วผ่านมันไปยังไงมากกว่า
นี่คือพูดเพื่อให้เตรียมใจกับความเสียใจไว้ก่อนเลยถูกไหม
ไม่ได้พูดเพื่อให้เตรียมใจหรอก แต่ว่า ตัวเราเองก็ไม่รู้อนาคตไง มันไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้ว จริงปะล่ะ สิ่งเดียวที่เรารู้คือตอนนี้เราชอบเธอ
เธอไหนวะ แถวนี้มีคนชื่อเธอไหมครับ ฮัลโหล
เฮ้ย ใครชื่อเธอมึงออกมาดิ <coughs> อะไรเนี่ย เราชอบเราหรือเปล่า
เอง แม่งโคตรหล่อเลยว่ะ
เฮ้ย <clears throat> นิดนึงครับนิดนึง
หมายถึงคำพูดครับหมายถึงคำพูดคำพูด
นิดนึงครับ อ๋อ อ๋อผมคิดว่าแบบผมหล่อ เฮ้ยเสียใจว่ะ เออ สดสวย
ฮะไม่ไม่วะ
ต่อยไหมครับ ต่อยไหม
ไม่ต่อย ต่อยอะทำไมวะ
ต่อยเปล่า
ไม่ต่อยครับ
กระจอก
กระจอกบอกเจ๋งหรือเปล่า
ไม่เราอะกระจอก เคนั้นเดี๋ยวเราไปละ
อืม
ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ครับ ไปเลย
ไปจริงๆนะ
ครับ
จะขึ้นรถแล้วนะ
ไม่ต้องไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะโอเคอยู่ต่อ
ใจง่ายจัง
ก็ใจง่ายแค่คุณคนเดียวแหละ ถ้าคนอื่นขออยู่ผมไม่อยู่นะเนี่ยเอาตรง
อีหมูชะมัดอย่ามาเวอร์ดิ
เอ้า จริง
แบบว่า มาไวไปไวไม่เอานะ
มาไวไปไวเหรอนี่3 วันแล้วยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ยังหาทางออกไม่เจอเลย
อันนี้มันก็ยังไวไปอันนี้มันก็ยังไวไป
เขาต้องอยู่กี่เดือนเขาต้องอยู่กี่ปี ที่จะบอกว่ามันไม่ไวไปอ่ะ
พี่พาโบหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้
เอ้า อยู่แบบว่า อยู่จนกว่าจะพอใจเลย
เท่พี่พาโบ
นี่ อ่ะลูบหัวลูบหัว
แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องคิดถึงเขานะอ่ะ
ขอวิ่งไปหวัดดีพี่พาโบแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
ได้ครับ
อย่ามานะ
ได้ครับ
พี่บิลลี่
ผม ว่ายังไงเอ่ย ได้ยินไหม
พูดไม่ได้แล้วฮะ
คุณพาโบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลขอะไรคะ
คุยกันก่อนก็ได้นะครับพี่พา
88ฮะ
ไปทำอะไรมาเหรอคะ
อะไรนะครับ
ไปทำอะไรมาเหรอคะ
อุ้ย แฟนคุณไปนู่นแล้วฮะ
ไม่ใช่แฟนครับเพื่อน
เฮ้ย
<chuckles> ก็เพื่อนจริงๆครับถามก็ได้
เฮ้ยอย่าเลย
อ้าว ก็ถามเขาเอาก็ได้ครับ พี่หาแซวกูยับเลยยือ
โกโบอยู่ปะ
โตครับ
เล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะเล่นเลย
ไว้เจอกันนะครับไว้เจอกันนะครับ
อ้าว
พี่พาวสวัสดีครับ
เอ้า แล้วคุณพาโบมาคุยกับบิลลี่ไม่ใช่เหรอคะไม่คุยเหรอเดี๋ยวออร่าไปก็ได้ เอ้า
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะสิ
อะไรของเขาอ่ะ
ฮะฉันงง
พี่ไปทำอะไรเขาโกรธเปล่า
เออ อะไรวะ
จะไปรู้ไหมล่ะเออเอาพี่มันพี่บ้าหรือเปล่าเออพี่คุยกับเขาอยู่คนเดียวถามผมเป็นไรวะ
ไม่ก็เมื่อกี้เขาถามว่า
จะไปรู้ได้ไง
โกโปอยู่ปะก็เลยว่าโกโปอยู่เขาเลยว่าเล่นไม่ได้แล้วเขาก็วิ่งไปเลยเล่นอะไรวะ
อาจจะเล่นมุกหรือเปล่า
อ๋อ เอ๊ะ
อาจจะเล่นมุกใส่ก็ได้โถ
โถ
มองโลกในแง่ดี
อยู่ๆก็เจอเฉยลีอือ อ้า <chuckles> จะต้องเป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่
Everything you know is in your mind.